นั่นพูดว่ารับงานนะครับ รับไม่พอไหวนะครับ เอาเท่าที่ทำไหวนะครับทำเกินนะครับ กูถามว่าลูกค้ามาเนี่ยจากไกลๆเนี่ยนะครับ มึงเขามาขับมาเป็นสี่ห้าร้อยกิโลสามร้อยกิโลเนี่ย มึงจะเดินไปบอกเขาเหรอว่า พี่ครับ ผมไม่ทำให้นะครับ อย่างเงี้ยเหรอ มันได้เหรอไอ้ศาสตร์นะครับ ฝากให้คิดนะครับ แล้วปัจจุบันนี้มึงบอกว่ารับเท่าที่ทำไหวนะครับคำนี้ไม่ควรพูดนะครับ มึงควรพูดว่าชั่วโมงนี้จะเอางานที่ไหนทำนะครับ ไอ้สัตว์ฝากให้คิดนะครับ ไม่ได้พูดว่ารับงานเท่าที่ทำไหวนะครับ ชั่วโมงนี้ต้องพูดว่าจะเอางานที่ไหนทำกูพูดถูกไหมนะครับ ฝากให้คิดนะครับ ก่อนจะแขวะหรือก่อนจะเหน็บนะครับ มึงคิดก่อนนะครับว่าทำงานเท่าที่ทำไหวนะครับ มึงไม่ควรพูดคำนี้ มึงควรพูดว่าไอ้สัตว์เอางานที่ไหนทำนะครับจะถูกต้องณเวลานี้นะครับ มีอะไรตู้ขนาดไหนก็ต้องทำนะครับ ดึกดื่นก็ต้องทำนะครับ มันไม่ได้ไม่อยากทำหรอกดึกดื่นกลัวงานพลาดกูก็กลัวนะครับ แต่กูพูดกูกลัวมากที่สุดเลยคือลูกน้องกูไม่มีตังค์แดกนะครับ แล้วลูกน้องกูแดกอะไรนะครับ มันมีงานก็ต้องทำมันไม่ได้มีทุกวันนะครับ เหมือนสมัยก่อนนะครับ แขวะอะไรคิดด้วย